โรงเรียนสุรนารีวิทยา 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมา ที่ตั้ง 118 ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2535 จัดระบบแบบสหศึกษา สอนระดับชั้นปีที่ 1 ถึง 6 ตราสัญลักษณ์ รูปท้าวสุรนารี ครอบด้วยเสมา สีประจำโรงเรียน น้ำเงินขาว ปัจจุบันบริหารงานโดย นายประเสริฐศรีแสนปาง มีบุคลากรและครู 59 ท่าน จำนวนนักเรียน 889 คน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 3
ผลการดำเนินงานมาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 30 ห้องเรียน ห้องเรียนดีเด่น 30 ห้อง มีการจัดทำประกาศและมอบรางวัลห้องเรียนดีเด่นจำนวน 6 ครั้ง ภาคเรียนละ 3 ครั้ง มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ได้รับแต่งตั้งศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่จากมูลนิธิปลอดบุหรี่ มีการดำเนินงานมากกว่า 7 กิจกรรม อาทิเช่น ประชุมเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชนเข้มแข็ง อบรมนักเรียนแกนนำและนักเรียนทุกคนเกี่ยวกับยาเสพติด พร้อมกับขับขี่ปลอดภัย ส่งเสริมสุขอนามัย ตรวจสุขภาพ และฉีกมะเร็งปากมดลูก ส่งเสริมกำลังกายที่แข็งแรง กีฬาสีภายใน ปลอดยาเสพติด และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ
ผลการดำเนินงาน มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการพูดคุย ปรับพฤติกรรม และเยี่ยมบ้าน 100% มีการคัดกรองนักเรียนและรายงานผลสำรวจ รายงานระบบดูแลทั้งสองภาคการเรียน
ผลการดำเนินงาน มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัด มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ มีขั้นตอนที่ชัดเจน สารวัตรนักเรียน ค้นพบกลุ่มเสพ กลุ่มติด ส่งคลินิก เสมารักษ์ ตรวจร่างกาย ประเมิน จิตสังคมบำบัด ส่งต่อกรณีรุนแรง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกระทุ่ม โรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมา เพื่อเข้ารับการรักษา มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ แต่งตั้งคณะกรรมการ มีขั้นตอนที่ชัดเจน มีบันทึกให้คำปรึกษา และมีการรายงานผล
มาตรการด้านการเฝ้าระวัง มีตู้เสมารักษ์และตู้เสมารักษ์ออนไลน์ มีการแต่งตั้งคณะทำงานขั้นตอน บันทึกรายงานผล พร้อมกับจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ มีการรับสมัครดำเนินกิจกรรม บันทึกกิจกรรม สรุปเป็นเล่มทั้งสองภาคการเรียน
มาตรการด้านการบริหารการจัดการ มีกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ โรงเรียนสุรนารีวิทยา 2 สถานศึกษาเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุขอย่างต่อเนื่อง ตามยุทธศาสตร์ ป้องกัน ค้นหา รักษา เฝ้าระวัง และบริหาร จัดการอย่างเป็นระบบ ภายใต้กลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ จัดการโดย นวัตกรรม ระบบดูแลช่วยเหลือ 5 สโมเดล สืบเสาะคัดกรอง สารประสานความร่วมมือ สรรกิจกรรมต่างๆ สร้างองค์ความรู้ มีภูมิคุ้มกัน สุข นักเรียนมีความสุข มีห้องปฏิบัติการจัดตั้งคณะทำงานการดำเนินงานทั้ง 4 ข้อ มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคี สาธารณสุขจังหวัด ตำรวจภูธรนครราชสีมา เครือข่ายผู้ปกครอง ทหาร เทศบาลตำบลหนองกระทุ่ม มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายมากกว่า 4 เครือข่าย สถานศึกษามีกำกับติดตาม ประเมินผล รายงานผลอย่างเป็นระบบ
โรงเรียนสุรนารีวิทยา 2 ได้จัดทำการเรียนการสอน 8 กลุ่มสาระ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้สอดคล้องกับการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข มีผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ทั้งระดับจังหวัดและระดับประเทศจากผลพวงที่กล่าวมาข้างต้นทำให้โรงเรียนสุรนารีวิทยา 2 ได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น ได้รับพิจารณาเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ประเภทองค์กรระดับเพชร รางวัลผ่านการประเมินระดับดีเด่น การประเมินชมรม Gen Z โคราช ประจำปี 2567 รางวัลผ่านการประเมินศูนย์การเรียนรู้เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ ประจำปีการศึกษา 2567 รางวัลเกียรติยศ นักขับเคลื่อนสังคมไทยปลอดบุหรี่ จากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ มสบ.